หลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านั้นนะคะ มีการนำร่างของเอ่อพลทหารทิวตะวันนี่เพื่อกลับสู่ภูมิลำเนาที่จังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งบรรยากาศที่กำลังสิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งตอนนี้นะคะ ก็คือร่างของพลทหารทิวตะวันที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานี่ถูกนำส่งนะคะ กลับสู่ภูมิลำเนานะคะ หรือว่าที่อำนาจเจริญอย่างสมพระเกียรติเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศค่ะ โดยช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ค่ะ ร่างของพลทหารทิวตะวันนะคะ ได้ถูกเคลื่อนจากสนามบินกองบิน ยี่สิบเอ็ด ที่อุบลราชธานี โดยรถยนต์มาที่วัดหนองแมงดาราชบำรุงนะคะ ที่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ ในช่วงของประมาณบ่ายโมงห้าสิบนาทีมีทหารกองเกียรติยศหัวหน้าส่วนราชการตำรวจ นักเรียนญาติพี่น้องและประชาชน มาถ่านะคะ รอรับร่างของทหารกล้า พร้อมกับการยืนโบกสะบัดธงชาติไทยแสดงความอาลัยและสดุดีความกล้าหาญของวีรบุรุษทหารกล้าของแผ่นดิน ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความโศกเศร้าที่เปลี่ยนไปด้วยความภาคภูมิใจของชาวบ้านในพื้นที่ จากนั้นค่ะนายสมบัตินะคะปลัดอาวุโสอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญก็ได้เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพ ซึ่งมีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจพ่อและก็แม่รวมถึงญาตินะคะรวมถึงพี่น้องประชาชนที่มาเข้าร่วมรดน้ำศพอย่างเนืองแน่นอีกนำค่ะ
สำหรับพลทหารทิวตะวันพลเยี่ยมนะครับทหารกล้าสังกัดกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สองรักษาพระองค์ เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ ที่สมรภูมิบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ พระราชทานนามหลวง และพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ ยังความปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัว ของพลทหารทิวตะวันพลเยี่ยมอย่างหาที่สุดมิได้ โดยศพของพลทหารทิวตะวันพลเยี่ยมครับจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองแมงดาราชบำรุง ตำบลป่ากอ อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ และประกอบพิธีธรรม สวดพระอภิธรรม ในทุกคืน ไปจนฮอดวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นครับในวันมื้ออื่นก็คือวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิมีการพิธีพระราชทานเพลิงศพวีรบุรุษทหารกล้าต่อไปครับ